นะสิ่งที่เราทำงานกันมานี่หลายสิ่งหลายอย่างนะกับการที่ก้าวกับผมนี่ได้ออกมาทำงานก็ทุกคนก็ คิดว่าได้เห็นเป็นประจักษ์อยู่แล้วว่าคือทำงานเพื่อ อะไร <laughs> เรียกว่าเพื่อส่วนรวม เพื่อส่วนรวมไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ และการสละตนเองบางอย่างบางประการเราก็สละเพื่อส่วนรวม ใช่ไหม ก็เราลองคิดดูบางอย่างบางประการก็แล้วกันนะเราลองคิดต่อจิ๊กซออะไรว่าเราในกำลังมีภัยเกิดขึ้นในชาติพุทธศาสนาพระมหากษัตริย์หรือไม่ มันมีจริงอะนะ เราไปติดตามในทีมงานของอปปส.หรือผอ.ประพันธ์กิติฤดีกุลน่ะ นั่นเป็นข้อมูลที่เขาทำงานอย่างถูกต้องอย่างแท้จริง แต่เราก็อย่าไปเสียใจว่าเอ๊ะ พระอดีตพระลูกตถาคตได้ลาสิกขาแล้วไอ้เรื่องการลาสิกขา เป็นธรรมดาหรอกเรารู้ว่าการถูกบีบ อะไรต่างๆที่ยังไม่สามารถพูดได้ กับหลายๆคน นะโดยเฉพาะ ผู้มีหน้าที่ดูแลคุ้มครอง พระพุทธศาสนาและพระสงฆ์กลับมาทำลายซะเองอย่างเช่นสำนักพุทธ ใช่ไหม ไม่ควรทำลายพระสงฆ์ที่ออกมาปกป้องพระพุทธศาสนาและหลักสามสถาบัน เนี่ยคือสิ่งที่ มันเป็นความรู้สึกบางอย่าง แต่เราก็ไม่ทอดทิ้งถึงอยู่ในเพศไหนก็แล้วแต่ แต่เดี๋ยว เราค่อยว่ากันนะ ค่อยว่ากันเดี๋ยวพอหลังปีใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะประกาศให้ทุกคนได้รับทราบอะไรบางอย่างเพื่อเป็นการส่งเสริมกันนะ และพระสงฆ์รูปใดเหมือนกันเนี่ยถ้าถูกกดดันจนไม่สามารถ ที่จะครอง เพศนักบวชได้ ถ้ามันมีเหตุสุดวิสัยจะต้องลาสิกขา ให้ติดต่อมาทางนี้นะ เราต้องการพระสงฆ์ที่หัวใจนักสู้ แล้วต้องลาสิกขาเพื่อออกมาทำอะไรบางอย่างกันเพื่อส่งเสริมกับกลุ่มปกป้องพระพุทธศาสนาอีกต่อไป เพื่อส่งเสริมเราอยู่ในเพศฆราวาสเราส่งเสริมกลุ่มที่ปกป้องอย่างเช่นอปปส.อะไรก็แล้วแต่ เราจะทำงานแบบ ถึงเราไม่ได้ร่วมกันแต่เราทำงานแบบเชื่อมโยงด้วยเนื้อหาเดียวกันดิ มันจะมีอะไรที่จะบอกกันอยู่หรอก นะ แล้วพระสงฆ์ทุกรูปนะเราอย่าคิดน้อยใจนะเราต้องมี ความคิดที่ถูกต้องนะว่าศาสนาพุทธกำลังถูกคุกคามจริงๆนะ ก็อยากให้ทุกคน พระสงฆ์ทุกรูป ลองพิจารณาดูไอ้เรื่องศึกลาสิกขาเหมือนของก้าวกับผมนี่ คือไม่ได้ผิดทางธรรมวินัยประการใดนะ ไม่ได้ผิดอะไรด้วยซ้ำไปแต่ว่า เราจะบวชตอนไหนก็ได้เพราะเราไม่ได้ปาราชิกแล้วลาสิกขาออกหรือปาราชิกแล้วต้องถูกจับศึกออกมา เราจะบวชตอนไหนก็ได้ จริงไหม มันมีอะไรที่ซ่อนเงื่อนอยู่หลายอย่างหรอก แล้วก็อย่าไปคิด กังวลว่า เราเป็นผู้ที่ว่าทำอะไรไม่ได้หรอกมันก็ไม่ใช่